ห้องพักในโรงแรม ควรเป็นสถานที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยในเวลาค่ำคืน เตียงนุ่ม แอร์เย็น เสียงเงียบสงบ แต่บางครั้งความเงียบนั้นกลับแฝงไปด้วยบางสิ่ง ที่เราไม่อาจอธิบายได้ เสียงที่ไม่ได้เกิดจากมนุษย์ ความรู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามอง และบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ใต้เตียง คืนนี้ผมจะพาคุณไปพบกับสามเรื่องราวจากโรงแรม ที่ไม่ได้มีเพียงเสียงแอร์กับแสงไฟอ่อนๆเท่านั้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรื่องจริงหรืออิงนิยาย ตอนที่สี่ โรงแรมสยอง ที่ที่ไม่มีใครอยากเข้าพัก เรื่องที่หนึ่ง ศพใต้เตียงโรงแรม ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ในเมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย สหรัฐอเมริกา คู่รักนักท่องเที่ยวคู่หนึ่ง เข้าพักในโรงแรมระดับกลางแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ทางหลวง ห้องพักดูเรียบร้อย สะอาด เครื่องนอนใหม่ ผ้าเช็ดตัวพับเรียงอย่างดี แต่พอทั้งสองเข้าห้องได้ไม่นาน ก็เริ่มรู้สึกได้ถึง กลิ่นบางอย่าง กลิ่นคล้ายของเน่าเจือจาง ลอยวนอยู่ในอากาศเบาๆ พวกเขาคิดว่าอาจเป็นกลิ่นของท่อ หรือพรมเปียก จึงโทรเรียกแม่บ้าน ซึ่งก็ได้นำสเปรย์ดับกลิ่นมาฉีด และบอกว่าถ้าไม่ไหวจะเปลี่ยนห้องให้ แต่ทั้งคู่ก็บอกไม่เป็นไร เพราะกำลังเหนื่อยจากการเดินทาง คืนนั้น ทั้งสองพยายามข่มตาหลับ แต่กลิ่นกลับเหมือนจะแรงขึ้นเรื่อยๆ จนฝ่ายหญิงเริ่มปวดหัว และรู้สึกวิงเวียน พอตอนเช้าก่อนจะเช็คเอาท์ ทั้งคู่ตัดสินใจตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของห้อง พวกเขายกเบาะที่นอนขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริง ภายใต้เตียงไม้หนาทึบ มีร่างของชายคนหนึ่ง ถูกห่อด้วยผ้าห่มเก่า มัดแน่น ศพเน่าเปื่อยจนส่งกลิ่นแรง และของเหลวซึมลงไปที่พื้นไม้ ตำรวจและหน่วยนิติวิทยาศาสตร์ถูกเรียกมาทันที และระบุว่า ผู้ตายเป็นชายเร่ร่อนที่เสียชีวิตมาแล้วสามวัน โดยถูกทำร้ายอย่างรุนแรง และถูกลากศพมาแอบซ่อนไว้ในห้องก่อนที่แม่บ้านจะทำความสะอาดห้องตามปกติ สิ่งที่น่ากลัวคือ ตลอดเวลาที่ทั้งคู่เข้าพักในห้องนั้น พวกเขานอนอยู่เหนือศพ โดยไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย เหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในสหรัฐอเมริกา และเคยถูกนำไปเป็นพล็อตในซีรีส์สืบสวนหลายเรื่อง แต่มันไม่ใช่ครั้งแรกหรือครั้งสุดท้าย ยังมีรายงานพบศพใต้เตียงในโรงแรมอีกหลายครั้งทั่วโลก และทุกครั้งก็เริ่มต้นจากกลิ่นที่ไม่มีใครสนใจ เรื่องที่สอง ห้อง สี่ศูนย์เก้า ที่จ้องมอง นักธุรกิจหนุ่มเดินทางมาถึงลอนดอนประเทศอังกฤษเพื่อเข้าร่วมสัมมนาการเงินระดับโลก โรงแรมที่เขาเข้าพักเป็นอาคารสูงเหยียดฟ้า ใจกลางลอนดอนและมีชื่อเสียงพอสมควร เขาได้รับคีย์การ์ดห้องหมายเลข สี่ศูนย์เก้า บนชั้นสี่ พอก้าวเข้าไปในห้อง เขารู้สึกถึงกลิ่นอับแปลกๆ กับอากาศที่แน่น ราวกับขาดออกซิเจน ไฟในห้องสลัว และม่านปิดแน่นเหมือนป้องกันบางสิ่งจากภายนอก เขาเปิดม่านเพื่อรับแสง ทันใดนั้น เขาก็เห็นผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ที่บริเวณริมสระว่ายน้ำด้านล่าง เธอยืนนิ่ง ไม่ขยับตัว ไม่ขยับแม้แต่ปลายนิ้ว เขาพยายามไม่คิดมาก คิดว่าอาจเป็นแขกคนอื่น แต่เมื่อเขากลับขึ้นห้องในตอนกลางคืน เธอก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม ท่าทางเหมือนเดิม เขารู้สึกเริ่มขนแขนลุก และพยายามนอน ตอนกลางคืน เขาตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียงกุกกักเบาๆในห้อง รู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองจากมุมใดมุมหนึ่ง เขาหันไปที่ปลายเตียง และเห็น เงาร่าง ของคนที่ก้มหน้าอยู่กับพื้นห้อง เขาพยายามลุกขึ้นและเปิดไฟ ทันทีที่แสงไฟสว่างส่องถึงมุมห้อง ร่างนั้นก็หายไป แต่บนพรม กลับปรากฏคราบรอยน้ำเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ราวกับว่ามีคนตัวเปียกเคยยืนอยู่ตรงนี้ เขาเก็บของเช็คเอาท์ทันทีตอนตีสี่โดยไม่รอถึงเช้า และเมื่อเล่าให้พนักงานฟัง หญิงสาวหลังเคาน์เตอร์ก็เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดเบาๆว่า คุณคือแขกคนที่เจ็ด ที่พูดถึงเธอ ในห้อง สี่ศูนย์เก้า เรื่องที่สาม โรงแรมเสียงกระซิบ บนภูเขาสูงทางเหนือของนิวซีแลนด์ มีโรงแรมแห่งหนึ่ง เป็นที่นิยมในหมู่นักเดินทางสายธรรมชาติ บรรยากาศเงียบสงบ วิวสวย และราคาย่อมเยา แต่ในเว็บไซต์รีวิวชื่อดัง มีโพสต์แปลกๆเกี่ยวกับโรงแรมนี้ โดยเฉพาะ ห้องฝั่งทิศเหนือที่มองเห็นยอดเขา ผู้เข้าพักบางคนบอกว่า ตอนกลางคืนเมื่อไฟดับสนิท จะได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เสียงนั้นเบามาก ราวกับว่าอยู่ในความฝัน บางครั้งพูดว่า อย่าลืมห่มผ้า เดี๋ยวไม่สบาย บางครั้งก็ว่า หลับเถิด พรุ่งนี้เช้าจะเหนื่อยเอา ที่แปลกคือ แขกหลายคนเล่าว่า เมื่อได้ยินเสียงนั้น จะรู้สึกอุ่นอย่างประหลาด มีผู้หญิงคนหนึ่งรีวิวว่า เธอหลับ ไปโดยไม่ห่มผ้า แต่ตื่นมาตีสอง กลับพบว่าผ้าห่มคลุมตัวเธออยู่อย่างเรียบร้อย เมื่อเธอถามพนักงานว่ามีใครเข้าไปในห้องหรือเปล่า พนักงานตอบว่า เป็นเรื่องปกติของที่นี่ค่ะ แขกหลายคน บอกว่ารู้สึกเหมือนแม่มาห่มผ้าให้ ไม่มีใครรู้ว่าเสียงนั้น มาจากไหน บางคนบอกว่า เป็นวิญญาณแม่ ที่ยังห่วงลูก บางคนบอกว่า เป็นพลังจากอดีตแม่ชี ที่เคยดูแลเด็กบนเขาแถบนั้น และบางคน เลือกไม่หาคำตอบเลย เพราะกลัวว่า เสียงที่อ่อนโยนนั้น อาจไม่ใช่มนุษย์ คืนนี้ คุณได้ฟังเรื่องศพที่ซ่อนอยู่ใต้เตียง ห้องพักที่เหมือนมีคนจ้อง และเสียงกระซิบที่ดังในความมืด คุณคิดว่า เรื่องไหน เกิดขึ้นจริง และเรื่องไหน ถูกแต่งขึ้นมา หากคุณคิดว่าเรื่องที่หนึ่งศพใต้เตียงคือเรื่องจริง คุณคิด ถูกครับ ศพใต้เตียงโรงแรมเคยเกิดขึ้นจริงหลายครั้ง โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา เช่น เหตุการณ์ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ในแอตแลนตา ส่วนเรื่องที่สอง ห้องที่เหมือนถูกจ้องมองอยู่ เป็นเรื่องแต่งขึ้นครับ เป็นเรื่องที่เขียนจากแรงบันดาลใจของเรื่องเล่าโรงแรมเฮี้ยน เพื่อสร้างบรรยากาศหลอนแบบใกล้ตัว และเรื่องสุดท้าย เรื่องที่สาม เสียงกระซิบที่ดังจากความมืด เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นครับ โดยสร้างจากเรื่องรีวิวในอินเทอร์เน็ต ดัดแปลงเพื่อให้กลายเป็นเรื่องเสียงเหนือธรรมชาติที่ฟังดูแล้วอบอุ่น แต่ไม่น่าไว้วางใจ โรงแรมที่ดีอาจให้การพักผ่อน แต่โรงแรมบางแห่งอาจเก็บเรื่องราวที่ไม่ยอมหลับไหล เอาไว้พบกันใหม่ในตอนหน้าของเรื่องจริงหรืออิงนิยาย